ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบานเฮ้ย เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบานโอ้ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
สวัสดีครับ ผมอั๋นภูทะเนศมิตรวงศาแห่งสารคดีเสริมสร้างรอยยิ้มเพิ่มความดีให้กับสังคม ยิ้มสู้ การเปลี่ยนภาพลักษณ์คนพิการที่มองในสังคมว่าคนพิการนั้นเป็นภาระทั้งแก่ตนเอง ครอบครัวและสังคม หนทางนั้นคือการสร้างอาชีพ เพื่อการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้มีการสร้างและส่งเสริมสิ่งเหล่านี้แล้ว ผมเชื่อว่าคนพิการจะสามารถเกิดความภาคภูมิใจในตนเองได้ ยิ้มสู้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้นำคนพิการท่านหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการที่จะมาร่วมกันเปลี่ยนภาระให้กลับกลายเป็นพลังในการสร้างสรรค์สังคม แล้วอะไรล่ะครับ ที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ โดยที่ไร้ขาทั้งสองข้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการยิ้มสู้วันนี้ครับ
หากการรบคือหน้าที่ของเหล่าทหารหาญที่เป็นแนวหน้าคอยปะทะปกป้องประเทศชาติดำรงชีพดำรงตนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นผู้มีหน้าที่ปกป้องชาติและราชบัลลังก์ หน้าที่ต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดในชีวิตและลมหายใจ เหนือพ่อแม่พี่น้องหรือลูกเมีย เพื่อรักษาแผ่นดินเอาไว้ให้ลูกหลาน มิให้ศัตรูใดๆมารุกราน ซึ่งหลังจากภารกิจจบลงทุกคนจะให้เกียรติในฐานะเยี่ยงวีรบุรุษด้วยความกล้าในยามที่ชาติประสบกับวิกฤต แต่ในคำว่าวีรบุรุษนั้นส่วนหนึ่งอาจจะจบลงด้วยบทสุดท้ายพร้อมกับคำว่าความพิการ ทำให้เปลี่ยนสถานะจากชายชาติทหารมาเป็นเพียงคนพิการคนหนึ่งที่ต้องกินเงินบำนาญในสายตาผู้อื่น ท่ามกลางสภาพที่ต้องปรับใจอย่างแสนทรมาน วันนี้รายการยิ้มสู้ได้เดินทางมาที่อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา เพื่อมาพบกับอดีตทหารผู้กล้าที่ทุกคนรู้จักในนาม หมวดเดิน ผู้ที่ต้องผกผันมาเป็นคนพิการและพลิกฟื้นสภาพจิตใจ จนกลายมาเป็นผู้นำทำการเกษตรแบบพอเพียงแห่งชุมชนดงเจนครับ ซึ่งเขายึดหลักว่าชีวิตที่พอเพียง คือพออยู่ พอกิน การจะทำให้พออยู่พอกิน จะต้องพึ่งตนเองได้ การจะพึ่งตนเองได้ ก็ต้องทำเองเป็น โดยวิถีธรรมชาติและภูมิปัญญาของไทย โดยหมวดเดินจะสวมบทบาทจากทหารผู้กล้ามาเป็นจิตอาสาที่เสียสละเวลาให้กับกลุ่มผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ด้วยการส่งเสริมความรู้และอาชีพในการเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดนางรม ที่ตนเองทำประสบผลสำเร็จมาแล้ว เพื่อให้สมาชิกภายในกลุ่มได้มีอาชีพทำกินอย่างยั่งยืน โดยไม่เป็นภาระต่อสังคมและครอบครัวครับ
เอาละครับหลังจากที่ท่านอาจารย์วิริยะและคุณมณี Namsiripongpun ได้พาผมมาถึงจุดหมายอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพบกับคนยิ้มสู้แล้วก็ได้เยี่ยมชมบรรยากาศนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับร้อยตรีเดินอินตะนะครับผมต้องขอชมก่อนเลยครับว่าบ้านสวยมาก
ผม ครับผม
แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย
ครับ
นะครับแต่ต้องบอกว่าก่อนที่จะ มาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ท่านหมวดเดินเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ผ่าน เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตอย่างโชคโชน
ครับผม
มากมายทีเดียวนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันตรงนี้แต่ก่อนอื่นนี่อยากจะทราบเหลือเกินว่าสาเหตุของความพิการที่ทำให้หมวดเดินเนี่ยต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างนี่คือเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ครับ เมื่อก่อนผมก็ยังเมื่อก่อนผมก็ปกติดีนะครับ
ครับ
เอ่อแม่ผมแต่งงานเมื่ออายุสิบเก้าแล้วก็ผมเป็นบุคคลที่
อืม
มีเจ็ดคนด้วยกันพี่น้อง
อืม
มีเจ็ดคนผมเป็นคนโต
ครับ
ทีนี้ ที่สาเหตุที่ผมพิการเนี่ยมาจาก ไปรับราชการนะถูกเกณฑ์ทหารเข้ารับราชการที่จังหวัดลำปาง
ครับ
อยู่หน่วยรอเจ็ดพันสี่สังกัด
อืม
รอเจ็ดพันสี่ตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ได้ฝึกฝนอยู่ตั้งนานแล้วก็มา ให้ ฝึกวิชาทหารที่หน่วยรบพิเศษที่ประตูผาหนึ่งเดือน
ครับ
นะหลังจากนั้นก็ส่งคืนไปปฏิบัติหน้าที่ที่ขอคอจังหวัดเพชรบูรณ์
อืม
เมื่อปีสองสองฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ไอ อยู่มาระยะหนึ่งก็ได้สั่งการให้กับผมเนี่ยออก ไปกวาดล้างเนี่ยออกไป ตรวจเส้นทาง
ไปช่วยเหลือ
ค่าช่วยเหลือช่วยเหลือผู้บังคับบัญชา
ครับ
ที่ขึ้นไป พอพอได้เข้าไป ประมาณสามโมงสามโมงเย็นเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นฝนตกด้วย
อืม
แล้วก็โดนไปเหยียบกับระเบิด ผมขาขาดทันทันทีข้างหนึ่งข้างขวาเนี่ยขาดทันทีเลย
อ๋อคือขาดก่อนข้างหนึ่งข้างขวาอีกข้างหนึ่งยังอยู่
อ่าขาดข้างข้างขวา ข้างนี้ยังอยู่ทางซ้ายอยู่แต่ว่า ไอ้ไอ้เส้นเลือดใหญ่ไม่มีแล้วไอ้ถูกขาดหมดเหลือแต่กระดูก
อ๋อ ครับ
เหลือกระดูก
อืม
เนื้อไม่มี
ครับ
นะหลังจากนั้นก็ได้ไอ้ส่งฮอและเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเข้าไปรับที่ผมบาดเจ็บที่เขาค้อนะ
ไปรักษาตัว
รักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าคือพามาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อน
ออกไปที่เพชรบูรณ์ก่อน
อ่าเพชรบูรณ์ก่อน
ครับ
แล้วก็มาตัดขาเลย ตัดขาที่ทั้งสองข้างเลย
อืม
ตัดสองข้างอยู่ที่นั่นได้สามวัน
อืม
อยู่ที่เพชรบูรณ์ได้สามวัน
ครับ
ก็ส่งต่อไปรักษาตัวที่กรุงเทพ ที่พระมงกุฎเกล้า
อืม ครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นมีบุตรแล้วมีบุตรไอ้คนแรกเนี่ย เจ็ดเดือนที่ผมไปนะผมไปราชการเนี่ย
คือหมายถึงว่าก่อนที่จะโดนเกณฑ์ทหาร
ครับผม
คือมีลูกอยู่แล้วด้วย
มีลูกอยู่แล้วแต่งงานแล้วผมแต่งงานเนี่ยอายุสิบเก้าหลังจากผมกลับมาลูกก็จำไม่ได้ว่า
เจ็ดเดือน
ไม่รู้ว่าผมมีเอ่อเพราะว่า
จำพ่อตัวเองไม่ได้แล้ว
ขาไม่มีเนี่ยลูกก็ไม่เห็นว่าตอนปกติผมขา
อืม
จะมีหรือมีเขาไม่เห็นหรอก
อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นมาผมก็ออกมาอยู่บ้านเลยออกมาอยู่บ้านในปีสองสี่
อือฮึ
แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะนั่งอยู่ไอ้ตรงบ้านเนี่ยมองเห็นที่ภูเขาเนี่ย
อืม
ก็ว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เราปกติอาชีพของเราก็คือเข้าป่า น้ำตกน้ำตาตกเนี่ยโอ้ถ้าคิดจะเป็นปี๊บเนี่ยหลายปี๊บ
นึกถึงความหลัง
อ่านึกความหลัง
คือสมัยก่อน
ครับนึกถึงความหลัง
ตอนที่เรายังเป็นยังปกติดีเนี่ยคือเรา
ครับปกติเด
เข้าป่าไปหาไม้หาอะไรมา
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้คือเราได้แต่นั่งมองทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ่านั่งนั่งมองทำมันได้แล้วเพราะว่า
รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
โอ้รู้สึกท้อแท้หดหู่มากอย่างมากฮะ
ครับ และปรับตัวนานไหมครับ
อ่ารับวัด ประมาณ เจ็ดปีแปดปี
ถึงจะ
อ่าถึงจะ
ยอมรับตัวเองได้
ถ้าครับถึงจะรับเองได้ตอนนั้นก็คิดว่า คิดว่าผมก็คิดว่าแบบเอ้ยว่าต้องหาอาชีพ อาชีพที่เหมาะสมกับร่างกายของเราอ่าทีนี้คิดว่ายอมรับกับความพิการแล้ว
อืมครับ
อยู่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยได้ทราบว่ามูลนิธิ สุภานิมิตแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เขาจะเข้ามาสนับสนุนโครงการ ทางเกษตรในบ้านบ้านของเราเนี่ยเพราะว่าเป็นบ้านที่
อืม
ให้ด้อยการพัฒนาในบ้านนี้ยากจนผมต้องการที่ว่าอยากได้อาชีพที่
ครับ
ไอ้ตัวตัวเองถนัด
อืม
ในในในพื้นที่ของตัวเองในบ้านเนี่ยแต่ว่าเรานั่งนั่งกับพื้นทำได้
ครับ
เพราะเหตุคงจะทำได้เพราะผมเห็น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 คนที่
อืม
ที่บ้านใกล้ๆเนี่ยเขาทำกัน
ครับ
ก็เลยเขาไปสมัครเป็นสมาชิกของทางมูลนิธิเขาจากที่ว่าเขาอบรมทั้งเจ็ดวันไปแล้วปุ๊บเนี่ย เพราะว่าในเปรียบเทียบเวลาเขี่ยวหัวเสือเนี่ยเปรียบเทียบเนี่ยจะดีจะเสียยังไงเนี่ยเป็นที่ที่ลำบากใจมากเลย
อืม
ว่าคนที่สอนก็ไม่ได้สอนมาก มันน้อยไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ อืม
เราก็ไม่รู้ยังไงทำยังไงไปหาอาจารย์ทันทีเลยไปหาอาจารย์เสรีที่ไอ้ ศูนย์ฝึกอาชีพ
อืม
ที่ไอ้แม่นาเรือท่านก็บอกให้ผมเลยว่าโอ้ดีแล้วมีหนังสือผมซื้อหนังสือมานี้สองเล่มผมจะแบ่งให้เล่มหนึ่งราคาร้อยห้าสิบบาทเนี่ยท่านว่าอย่างนี้
อืม ครับ
อ่าผมก็ซื้อท่าน ท่านก็อธิบายผมฟังว่าเปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนี้ในรูปนะในรูปที่หนังสือ
อืม ครับ
เพราะความรู้ผมน้อย
อืมอืม
ผมไม่มีความรู้ด้านนี้มาก
ครับ
ในในศึกษาการศึกษาผมก็น้อย ผมก็มาศึกษาตามหนังสือ ที่ท่านบอกตามหนังสือท่านบอกมาเปรียบเทียบดู
อืม ครับ
หลังจากสิบสองวันปุ๊บเนี่ยเห็ดที่ผมเคลียร์ได้เนี่ยผมมาเปรียบเทียบดูผมก็ทดลองขยายเลย
อืม ครับ
ขยายหัวเชื้อจากจากหัววุ้นลงไปที่ข้าวฟ่าง
ครับนั่นคือจุดเริ่มต้น
ทาง อาชีพเริ่มต้น
ของการสร้างอาชีพ
ครับสร้างอาชีพ
จนถึงทุกวันนี้
ครับผม
ของหมวดเดิน
ครับผม
นะครับ
ครับผม
แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับอาชีพที่หมวดเดินทำอยู่ในตอนนี้แต่สิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้หมวดเดินเนี่ยมีทุกวันนี้ได้ก็คือครอบครัว
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เริ่มต้นที่ภรรยาก่อนเลยคู่ทุกข์คู่ยากของเรา
ครับ ครับผมไอ้ที่อยู่ได้ทุกวันนั้นตั้งแต่